ค่ะคุณวันวิสาคุณจตุรงค์คะมีการประเมินกันนะคะว่าตอนนี้มีรถขาออกจากกรุงเทพมหานครผ่านถนนมิตรภาพมุ่งหน้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วกว่าหนึ่งล้านคันค่ะและนั่นนะคะก็ทำให้การจราจรบนถนนมิตรภาพและบนมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาที่เปิดให้ใช้ชั่วคราวค่ะการจราจรหนาแน่นแต่ว่าก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้นะคะแต่ว่าพบปัญหาค่ะถนนเส้นทางที่เชื่อมไปยังจังหวัดต่างๆนะคะที่พบปัญหาการจราจรติดขัดเพราะว่าประชาชนนั้นจอดพักรถและแวะซื้อของฝากริมทางค่ะ ประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์จอดพักรถริมถนนสายบายพาสเลี่ยงเมืองนครราชสีมาซึ่งเป็นเส้นทางเชื่อมไปในหลายจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนบางส่วนจอดพักรับประทานอาหารและซื้อของฝากทำให้การจราจรบางช่วงติดขัดรถเคลื่อนตัวได้ช้าเจ้าหน้าที่ต้องเปิดใช้ช่องทางพิเศษเพื่อระบายรถ ผู้ใช้รถบอกว่าเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครเพื่อกลับภูมิลำเนาในจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งออกเดินทางตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าถึงตัวเมืองนครราชสีมาประมาณ สิบห้านาฬิกาโดยบอกว่าตลอดเส้นทางบนถนนมิตรภาพรถหนาแน่นนะคะแต่ว่าเคลื่อนตัวได้ดีและไม่ติดสะสมเหมือนช่วงเทศกาลปีใหม่ส่วนหนึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเพราะการเปิดใช้มอเตอร์เวย์ช่วงอำเภอปากช่องถึงอำเภอสีคิ้วค่ะ
ตัวได้เรื่อยๆครับมาได้เรื่อยๆก่อนจะเข้าสระบุรีก็ มีติดเป็นบางช่วงๆ
อืม
แล้วก็ ก่อนถึงมอเตอร์เวย์ที่เปิดใหม่
อืม
ก็ รถก็ปริมาณก็ไปไหลได้เรื่อยๆไม่ถือว่าติดมาก
อืม อืม ไอช่วงช่วงปกติถ้าเรากลับปีใหม่กับสงกรานต์ปีนี้ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยรถรถช่วงสงกรานต์มัน
ปีใหม่ปีใหม่ติดเยอะกว่าครับ
อ๋อ
ปีใหม่เยอะกว่าเพราะเขาไม่ได้เปิดมอเตอร์เวย์ไง
แม้หลายคนที่เดินทางกลับนะคะจะกังวลสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาเพราะตั้งใจจะกลับไปเยี่ยมครอบครัวและมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงโดยบอกว่าหากกลับบ้านนะคะก็ต้องไปรายงานตัวกับผู้นำชุมชนและคัดกรองโรคตามขั้นตอนและแม้จะต้องอยู่แต่ภายในบ้านอย่างน้อยก็ได้อยู่พร้อมหน้าครอบครัวค่ะ
ต้องไปรายงานตัวกับพวกอสมเขา ก็มีแค่นั้น รอบเที่ยวก่อนก็ทำอย่างเงี้ยพอไปถึงเขาก็มาบ้าน มาตรวจ เพราะบ้านเรามันก็อยู่คล้ายๆว่ามัน ไม่ได้เข้าไปในหมู่บ้านลึกไง เราอยู่ต้นทาง ก็สบายหน่อยไม่ได้เข้าไปคุกคีในหมู่บ้าน เพราะกว่าจะเข้าหมู่บ้านเราก็ บ้านเราก็ประมาณสามสี่ห้าราคาแล้วก็ไปถึงบ้านเราแล้ว
ส่วนการจราจรบนถนนมิตรภาพตลอดทั้งวันนะคะ รถหนาแน่นเต็มพื้นที่ แต่เคลื่อนตัวและทำความเร็วได้ไม่มีติดสะสม มีเพียงรถชะลอตัวบริเวณทางขึ้นเนินกลางดง อำเภอปากช่อง ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องเปิดใช้ช่องทางพิเศษเป็นบางช่วงเพื่อระบายรถส่วนการเปิดใช้มอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมา ช่วงอำเภอปากช่องถึงอำเภอสีคิ้ว ระยะทาง สามสิบหก กิโลเมตรนะคะ ก็ช่วยระบายรถบนถนนมิตรภาพได้เป็นอย่างดี แต่มีบางช่วงค่ะที่รถหนาแน่นและติดสะสมบนมอเตอร์เวย์ โดยเฉพาะจุดลงในอำเภอสีคิ้วนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะมีการประเมินค่ะ หากรถติดสะสมยาวเกิน สาม กิโลเมตร ก็จะชะลอการเปิดใช้มอเตอร์เวย์ในบางช่วงนะคะ เพื่อที่จะบังคับรถให้เข้าใช้บนถนนมิตรภาพให้มากขึ้น เพื่อให้การจราจรทั้งสองเส้นทางคล่องตัว และรถไม่ติดสะสมค่ะ เจ้าหน้าที่ก็มีการประเมินกันนะคะว่าการจราจรบนถนนมิตรภาพ และบนมอเตอร์เวย์สายบางปะอินนครราชสีมาที่เปิดให้ใช้ชั่วคราว น่าจะเบาบางในคืนนี้นะคะ เนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่นั้นได้เดินทางกลับภูมิลำเนาแล้ว และก็จะเหลือเพียงอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่ยังไม่ตัดสินใจนะคะว่าจะกลับภูมิลำเนา เพราะว่ายังกังวลกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ คุณวันวิสาคุณจตุรงค์คะ
ขอบคุณคุณพจนีค่ะ